ตาตัวเองใช่ปะ
อืม
จ้องตาตัวเองอย่ากระพริบนะแล้วก็ดึงออกมา
พี่น้องเขาจะรอดปะเนี่ย
จ้องไว้จ้องอย่ากระพริบอย่าอันนั้นสิอย่ากระพริบ
เฮ้ยมัน
อย่ากลัวสิจ้องแล้วออกมาจ้องตาตัวเองอย่ามองตรงจ้องตาตัวเองไปในกระจกจ้องจ้องไว้แล้วก็เอามือดันออกมาอย่ากระพริบอย่าหลับตา
<laughs> วี เดี๋ยว เขามือสากเรียนบอก
มันไม่เป็นไรเพราะเธอจะทิ้งเลย จ้องจ้องเข้าไป จ้องสู้สิ
หลับตาวะ
ก็จ้องสู้เนี่ยแล้วก็ออกมาอย่างเงี้ย ก็เธอหลับตาเธอกระพริบอย่ากระพริบจ้องแล้วก็เอามือทีเดียว ก็เธอหลับตาเธออย่าหลับดิ เนี่ยแค่เนี้ยแล้วก็เอาออกมา เธออย่าแบบ
หอมมากเมีย
อย่ากระพริบตาดีเนี่ยแค่นี้ เธอกระพริบตา เธอต้องตามตาแข็งๆจ้องตาตัวเองในกระจกจ้องไว้ จ้องตา แล้วเธอจะเหงียนทำไม
มันบ่เคยใส่
จ้องเนี่ย
มันบ่เคยใส่หมีโอ้ย
จ้องจ้องตาตัวเองใช่ไหมแล้วก็อย่างงี้เอาออกมาแล้วก็อย่างงี้
เออมันจิ ตะการมันจิอันนั้นให้แบบว่าโชว์อะไรวะอ่ะโอเค
เนี่ยอะโชว์อะ
อ่ะ
จ้อง อย่าเอาตาหนีมือสิเนี่ยแค่เนี้ย โอ้ยสู
มันไม่ออกมาวะ
นี่ไงเนี่ยแค่นี้เองเนี่ยเลื่อนๆเนี่ยได้แล้วเนี่ย เธอต้องมองตาตัวเองในกระจกอะ
อะไรบ้าง
มอง อย่าหลับตาอย่าแบบเหลือบตา เธอเอาตาหลบมือมันก็ไม่ออกสิ
ท้อแล้วว่ะ โคตรท้อเลย อันนี้มันเอาออกได้ไหม
อ่ะ เราจะลองใช้ที่หนีบใช่ปะ
มันจะจิบไปเดิมไหมนี่
ไม่เธอต้องจ้องตาตัวเองในกระจกก่อน จ้องไว้
อะไร บ่ได้ บ่ได้เฮ็ดไหนบ่ออก
ใช้มือไปใช้มืออันนี้มันแข็งเกินเดี๋ยวมันทิ่มตาใช้มือ นี่ จ้องตาตัวเองในกระจกจ้องสิอย่าหลับตาดิอย่าหลบมันสิ
บ่มีไม่มีปัญญาว่ะบอกตรง
ก็จ้องเนี่ยจ้องน่ะ จ้องไปในกระจก จ้องตาตัวเองเนี่ยเธออย่าเหลือกตาขึ้นสิ เธอก็แค่จ้องตัวเองเนี่ยเธอก็ดึงออก
มาออกอันสร้างออกให้ด้วยสร้างให้ไหน
พี่คะ เอาคอนแทคเลนส์ออกให้บิ๊กหน่อยค่ะ
เอาออกยังไงอ่ะพี่
จ้องตาตัวเองในกระจกเนี่ยแล้วก็ออกแค่นี้
ท่อแล้วเว้ย
เนี่ยมันก็แค่เนี้ยเนี่ยแล้วก็หยิบออกมา
ของใครเอ่ย
ของผม
เออ
ผมเอานิ้วเอามือออกแล้วตอนนี้มัน
ไม่นางหลับต่
นี
แล้วอีนางตัว
า
ใช่นะอ๋อนี่ตัวคีบมามองล่างหันหน้ามานะอย่างนี้หันหน้ามาทางนี้มองล่างพื้นมองพื้นเลยมองพื้นเลย
คีบ ย่าน
ดูดิมันหลับตาสู้อะ
เอ้า
มองล่างมองล่าง
พี่เขาก็ลำบากอยู่ค่ะไม่ได้ง่ายค่ะไปคุยเขาออกนานแล้วค่ะ
ไม่เราตาพอเวลาตาแห้งใช่ไหม มันดูดไงคอนแทคมันดูดเข้าไปอ่ะนึกออกปะ มันก็จะแบบยาก
เช็ดตาค่ะเอาทิชชู่ซับตาค่ะ
เดี๋ยวซับซับซับ
ซับน้ำตา
ให้เบสทำให้หน่อยเบสก็ไม่กล้าทำถ้ามันทิ่มตาล่ะคะ
เราเบา
มันจะทำ
ๆก็ไม่ได้ขายอันนี้ก็ไม่ได้เงิน
ใช่ให้
อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดนะครับอย่าลืมกดตะกร้าน้อยหน่อยเด้อพี่น้องจะได้หาเงินหาข้ามซอย
คนที่ทำเป็นทำนะคะ
น้อง
กระปุกใหญ่ยังไม่มีค่ะทุกคน ทุกคนอย่าเรียกหนูว่าซอนะไม่เอา
เดี๋ยวหลัง
หยุดเดี๋ยวนี้
ล่าสุดเป็นซอ
มันดูไม่เป็นวัยรุ่นเลยอะ
ล่าสุดเป็นซอหรอ
ไม่เอาเรียกเบสนั่นแหละน้องเบส อย่าเรียกซอเธอมันดูแบบไม่วัยรุ่นอะมันดูเหมือนฉันแก่
ซอที่แปลว่าอะไร
ซอก็แบบซอไงซอ
เหมือนคนจีนบอก
ซออะ
เราไม่ใช่คนจีนเนาะ
เหมือนเวลาที่เราเจอแบบคุณป้าอย่างเงี้ยคุณป้า
แต่ว่าซอส่วนมากทางปัจจุบันนี้ที่เขาเรียกกันเป็นแฟนของ หัวหน้าผู้ชาย
เอาทำไมดูในละครถ้าใครที่แบบซอซออย่างเงี้ย
ถ้าไปทางบ้านเราซอ
นักแสดงนั้นก็จะแบบดูแบบเหมือนเป็นคุณป้าคุณน้าอะไรเงี้ยเออ
อะซอคือ
หยุดนะ เรียกเบสค่ะ อย่ามาให้ฉายาอะไรหนูแบบนั้นหนูขอฉายาที่หนูดูแบบดูวัยรุ่นดูสวย <laughs> ไม่ได้ค่ะเรียกเบส
ไม่ได้อยากเป็นคนเดี๋ยวจะไปไลฟ์เดี๋ยวหลังจะไปไลฟ์บ้านเบสด้วยพี่น้อง ไปไลฟ์ก็หาเงินนะเขานั่นแหละพี่น้องเอ้
เอ้ย
ย
เธอบ้านใหม่เธอเสร็จวันไหนฉันไปบ้านเธอดีกว่า บ้านเธอเธอมาเคยมาบ้านฉันแล้วไงเดี๋ยวฉันไปบ้านเธอบ้าง
น่าจะเดื อนหน้า
จบเดือนหน้าไปจบ
โอ้บิวอินบิวเอินไม่บิวไม่เขียดบิว เอาแบบธรรมชาติดีกว่า
อยู่แบบมินิมอล
ก็บิวแบบมินิมอลแบบแต่บ้านมินิมอลนะมันต้องทำแบบไม่งั้นมันจะเป็นโรงเลง
เออ เออเดี๋ยวมันจะดูโล่งมันจะดูไม่สวยเดี๋ยวมันจะมุมถ่ายคอนเทนต์ไม่มีนะคะ
ใช่ เดี๋ยวซ้อมเอาไม่ใช่เดี๋ยวเบสมามันจะไม่สมฐานะแบบว่าเวลาบอกอีสานด้วยกันแน่
บอกอย่างค่ะหนูบอกไม่ค่อยถือขี้หนูบอกไม่ค่อยท่องอ่ะ
นั่นก็ท่องที่ตัวหนีไม่ค่ายสิบ่ท่อง
มันแบบว่าไม่บางคำอ่ะมันสีกระเดิงอ่ะมันไม่ค่อยถืออ่ะมันแบบว่า
สี่กระเดิงพูดว่าอย่าง
กระเดิงอ่ะแบบว่า
สี่
มันเป็ดอ่ะมันเป็ด
เกิงเดิงบอก
มันเป็ดอ่ะ
เกิงเดิงหรือกระเดิงกระเดิงบ่เคยได้ยิน
หรอ
เกิงเดิงหรือเปล่า ถ้ากระเดิงไม่มีมีแต่กระเลิง
จำบะยังไม่รู้จักเลย
จำบะเดี๋ยวผมพูดนะจำบะแปลว่าอะไร
อ่ะทุกคนพิมพ์มาว่าจ้ำบะ
ผมเพิ่งได้เมื่อเช้าคำจากแม่เบส
หนูบอกว่าจ้ำบะอร่อยมากบิ๊กไม่รู้จักจ้ำบะจ้ำบะแปลว่าอะไร
จำบะคืออย่าง จำบะแปลว่าอย่าง
น้ำแข็งใสเห็นปะ หูอีสานปลอมเธออะจ้ำบาก็ไม่รู้จัก
หรอ
แม่เนี่ยเห็นปะน้ำแข็งใสเต็มเลย
เพิ่งรู้จักคำนี้จากแม่เบส
เขาไม่รู้หนูบอกว่าเฮ้ยขอนแก่นมีร้านหนึ่งจ้ำบะอร่อยนางไม่รู้จักจ้ำบะ
จำบะบูจากอีหลี
จ้ำบะ อยู่ขอนแก่น
แม่เจ้าอะพระใครบอกว่าจำบะใครแล้วจำบะมีอยู่ครับ
น้ำแข็งใสเห็นป้าเขารู้กันหมด
โอ
อี้สานปลอม เธออีสานปลอม
อุดรนะเราอุดรนะ จริงเหรอพี่ดอกมีคนไม่รู้จักไหมจำบะ
เขารู้จักกันหมดไหมเขาจะพิมพ์เหรอ
อ่านก่อนไม่รู้เหมือนกันก็มีนะเธอนะ ไม่รู้เหมือนกันเห็นไหม
เอาเหรอคะ
หรือว่ามีแต่ขอนแก่นรู้จักหรือเปล่าคำนี้
ไม่รู้อ่ะแต่หนูก็เรียกตั้งแต่เด็ก
จำบะนี่มาจากจังหวัดไหน
ขอนแก่นดิ
ตอนแม่เพื่อนมาจำบะเราเอ้ยตกใจอย่างที่จำบะ
ก็ต้องขอนแก่นปะเพราะว่าจำบานี่จะเห็นในขอนแก่นนะ
เป็นครั้งแรกในชีวิต สวัสดีพี่เล็กด้วยนะครับพี่เล็กแบนโซ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็น แม่ใหญ่ แห่งโตเกียวมิวสิก
เพิ่งเคยได้ยินเพิ่งรู้เหมือนกัน
FC เออไข่ขอนแก่นก็ไม่รู้จำบะบ้านน้ำแข็งใส
คนขอนแก่นก็ไม่รู้อ้าว
คุณแม่เป็นคนพาพูดเลยคนแรกต้นเรื่องเลยว่าจำบาอย่าไปกินอย่าไปขอนแก่นต้องไปกินร้านนั้นร้านนี้นะนี่อาจำบานี่อร่อยฮะ
จำบะ
จำบา
จำบะ
แต่นานเราก็กินน้ำดีเหมือนกันเนาะ
เออเดี๋ยวไปขอนแก่นไปกินอีกดีกว่า
กินอะไรนะ
จำบะ
จำบา โอ้ย
อยู่ตรงบึงอ่ะ
อุดรก็ไม่รู้ครับอ่างทองไปกินบ่อยเขาบอก
ริมบึงอ่ะอยู่ตรงคลองอ่ะ
จันทบุรีก็มีนะเขาบอก
พูดแล้วก็อยากไปขอนแก่นเลย
เห็นไหมล่ะ <laughs> ไปกินจำบะโอ้ยเนาะ
อยากไปกินจ้ำบะ อยากบินไปแค่นั้นเลยอ่ะ อยากบินไปเพื่อไปกินจ้ำบะอ่ะ
หอยกับบ่เคยได้ยิน เบี้ยคำสิงเข้าชมพะนะ
ก็นี่ไง
อ๋อ
เนี่ยโทรศัพท์ฉันดูอยู่
79 บาท
มันเหมือนปังเย็นใช่ใช่
วันนี้ผม บอกตรงๆว่านี่แหละจริงๆจริงๆก็ไม่กล้าพูดหรอกจริงๆก็ให้เหมือนเดิมถ้าไม่พูดออกสื่อก็ให้เหมือนเดิมแต่ว่าคุณแม่มาพอดีก็อ้าวซะ
แม่อยากเก็บหลักฐานไง
เออแม่ฉลาดนะแม่
แม่ฉลาดปะแม่บอกว่าพูดเลยพูดออกสื่อเลยที่คุยกับแม่เพราะแม่อยากเก็บหลักฐานไงว่าเธอจะแบ่งให้
พูดเลยพูด แม่ว่าเยอะ แต่แม่ไม่ยอมออกกล้องนะ
แต่ไม่ออกกล้องกลัวไม่มีหลักฐานไงเอาไม่แน่นะวันหนึ่งขายได้เป็นแบบพันล้านอย่างเงี้ยเธออาจจะแบบลืม
ไม่ลืมก็นี่ไงหลักฐาน
อ่ะตอนนี้มีหลักฐานแล้วไงแต่ถ้าไม่ได้พูดอ่ะลืมไหม
ไม่ลืมไม่ลืม พาไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศได้เลยนะนี่จะไปคอนเสิร์ตเดือนมีนาที่ยุโรปเยอรมัน
ปีหน้าเหรอ
ฝรั่งเศสใช่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วคนเข้ามากดติดตามใหม่เยอะมากเลยนะ แบบคนใหม่ๆ
ถ้าตอนนี้10,000 คนช่วยกันกดนะคะ79 บาท
เท่าไหร่แล้วนี่ป้าดถือว่าเยอะนะอันนี้ก็เยอะแล้วนะ
เยอะแล้ว
เยอะแล้วนะ ในปัจจุบันพศนี้
ใช่ เพราะมัน79 บาทเธอ อ่ะคิดดู79 บาทเราขายได้เท่าไหร่
ถ้า100 ล้านก็เตรียมตัวออกรถคันใหม่
ช่วยกดหน่อยค่ะ
ให้คุณพ่อ เห็นว่าคุณพ่อได้รถใหม่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยพ่อก็ขับเบนซ์อยู่จะเอาอะไรอีก
เอาอีก
พอแล้วพ่อต้องพักค่ะ
พ่อไปไหนเออพ่อไปไหน พ่อไม่ไปใส่
อยู่ขอนแก่นปะ
บอก
ไม่รู้ คนค่ะช่วยกันกด
พ่อรับ
ยาดมหน่อยค่ะฟินแทงนะคะ
กดเลยนะครับจะได้หาตังค์ให้เพื่อนซ้ายนะครับ
ซอยซอยซอยกันซื้อหลายๆเด้อค่ะ ดมแล้วก็สิฟินแห้งจังสิ่
นี บิ๊กเบต้องพันล้านไม่ใช่100 ล้านนะบอก
สาธุค่ะ
100 ล้านสละโสดเขาบอกมี พันซะ
คนเราจะโสดไม่โสดมันต้องดูเงินในบัญชีด้วยหรอ
พันล้านสละโสด
ถ้ามันมีเข้ามาแล้วมันดีนะคะเราก็ต้องคบนะคะทุกคน
หืม หืม เอาใหม่เอาใหม่
ถ้ามันมีเข้ามาแล้วมันดีมันถูกใจอ่ะมันก็ต้องคบก่อน อะไรจะเกิดก็ค่อยให้มันเกิดอย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเอง
อืม อืม
มีไปเถอะ
พูดดีๆพูดดีๆพูดดี
<laughs> มีไปเถอะความรักอ่ะ
ๆอืม
จริง เราจะได้มีแรงทำงานอ่ะถูกปะถ้าเธอมีความรักเธอก็จะมีแรงตื่นมาทำงานเวลาอยากได้กำลังใจมันก็จะมีคนแบบ
อืมอืม จริงเหรอ ทุกวันนี้ก็ยังทำงานปกติ
สู้ๆนะ เหนื่อยไหมคะอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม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 
เออ
ถูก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 เขาบอก
ใช่ไหมดีกว่าอยู่คนเดียวใช่ไหม
อืม อยู่ดีๆก็หา
เพราะฉะนั้นถ้าเจอใครก็คบไปก่อนอนาคตค่อยว่ากันอย่าแบบว่า
อืม
ขอหาเงินก่อนขอนู่นขอนี้ก่อนเดี๋ยวอนาคตเราจะไม่เจอแล้วเด้ออย่าคิดว่าในอนาคตจะมีเด้อบางทีคนไม่เจอก็มีนะ ไม่เห็นด้วยเหรอเห็นด้วยกับฉันสิ
กำลังพิจารณาตัวเองอยู่ว่ากำลังเข้าใจสิ่งที่พูดอยู่ครับคิดอยู่
เข้าใจกับฉันสิ
พยายาม
ถูกใช่ไหมคบไปก่อน คิดเยอะ
จ้าผู้มีประสบการณ์ ขอคารวะรุ่นพี่ผมคารวะพี่นะครับ ผมประสบการณ์น้อย
ทำไปน้อย
น้อยถ้าแบบ
อะไรไม่เอาแฟนเนี่ยเอาคนคุยก็ต้องเคยคุยกับคนอื่นมาบ้างแหละ
กสิ คุยกับผู้ใดล่ะ จักสิคุยน้ำไผ่ บ่น่ากูรู้เรื่อง
บ้าในชีวิตไม่เคยคุยกับใครเลยเหรอ
ต่อก่อนหน้านี้เหรอ
เออ
คุยแต่ไม่ได้คุยแบบ
คนคุยอะเข้าใจไหมคนคุยแบบ good morning good night อย่างเงี้ย
คน บ่เคยพอยักเสือจังสีนะอยากพออยากเห็นอยู่
ใช่เหรอ
อืม
ทำอะไรอยู่อยู่ที่ไหนคิดถึงนะอย่างเงี้ยไม่มีเหรอ
ถ้าไม่นับเป็นแฟนใช่ไหมไม่มีเขาจะมาคิดถึงนะได้เนี่ยมี FC แฟนคลับ
คนคุยไง
ใครจะมาคิดถึงนะอยู่นี่
บ้าเธอไม่เคยมีคนคุยเหรอ
บรูภาษาอีสานเป็นบ่าวก็ได้เมียรถแหม่ เป็นบ่าวหน่อยก็ได้เมียรถ บ่ได้มีแฟนมีเพื่อน
โอ๊
นำผัดจักเทื่อเด้อ
ย
เป็นบ่าวหน่อยก็ได้เมียรถ
สมัยนี้มันต้องมีคนคุยเว้ยแค่คุยแต่ไม่ต้องคบ
อ่ะ มันเธอมันเป็นแบบคน <coughs> ทันสมัยแล้วฉันคนสมัยก่อนเนาะ <coughs> ก็ เป็นหนุ่มมาก็ไม่ได้มีแฟนก็มีแฟนก็เป็นเมียแล้วก็ bye bye เลยนะแม่เนี่ยว่า
ไม่ใช่แต่สมัยนี้มันต้องมีคนคุยคนคุยแล้วก็เลิกคุยแล้วก็คุยแล้วก็เลิกคุยแล้วก็เลิกคุยแล้วก็คุยแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ใครที่ใช่ก็ค่อยเป็นแฟนเป็นแฟนแล้วก็เลิกอย่างเงี้ย
เออสมัยเนี้ยเข้าใจอยู่ เตี๋ย อืม อืม หมายถึงว่าโอเคก็เดี๋ยวจะเรียนรู้ไปแต่ว่ามันก็ธรรมดาไม่ได้รู้สึกว่าต้องมีใครคุยเรื่องอะไร
เออ
บ่ได้มี แต่ เป็นภาษาอีสาน เป็นบ้าอะไรเมียหลวดบ่ได้ไปพอผู้ใดทั้งสิ้น
มึงเหมือนคนสมัยก่อนเลยอ่ะ อันนี้คืออะไร
เอา
ร้องไห้ตัดพ้อที่ไม่มีคนคุย
แต่พอ ใช่เรามัน เป็นอย่างนี้แหละ แล้วคนก็กลับเพื่อมือละจาก 6,000
มีอยู่แล้วหรือเปล่า
โอ
ทำเป็นไม่มี
้ย ปานเจ้าของบ่มี
อะไร ทำไมมาที่ฉันล่ะฉันไม่มี
ฉันนี่เปิดออกมาได้เลยเปิดได้ดูเลยนี่โทรศัพท์ไม่มี
เธอก็เปิดไปสิแล้วทำไมเธอต้องเปิด
เอา บ่มีหมายว่าถ้าเกิดเทียมว่ามีเนี่ยเปิดได้เลยในเฟซในอะไรไม่มี
อ่ะไหนเปิดดิอ่ะกล้าเปิดปะล่ะ อ่ะเห็นปะ ทำเป็นพูด
เอ้า สิไปเปิดได้ไหนเนาะ
อ่ะเห็นปะทำเป็นพูดเดี๋ยวก็ไม่เปิด
ถ้าเปิดไปเจอ
อ่ะเห็นปะอ่ะเปิดให้ฉันดูคนเดียวอ่ะไม่ต้องให้คนอื่นดู
มันบ่มีม
อ่ะเห็นปะยังไม่กล้าเปิดเลยแล้วทำเป็นพูด
ันบ่มี บ่เปิดไปมันก็บ่มี
พูดไปเรื่อยไปเปื่อย
โทษ เปิดไปมันก็บ่มี อีหลี
พูดไปนั่นไปนี่แล้วก็ไม่เปิด
เปิดเป็นอันตราย
นะ
คนข้างๆไง
อะไรอ่ะ
<laughs> คนข้างๆไงเต็มไปหมด โอ้ย
เบสเปิดทางให้แล้วจ้า ไม่ได้เปิดทางอยากให้เปิดให้ดูอยากเผือก
เปิดเสื้อเบส
หนูขี้เผือก
บอเปิดกับโซ่ให้เมืองตลอด
อะไร
มาดูหน้าเขาจิตกัน อิปิติโซอิปิติโซเขาว่า
อะไรสวดมนต์ทำไมอ่ะ
เขาอ่านตามนี่ไง เปิดมาเป็นรูปตรงบี เปิดมามันจะเป็น
รีวิวกลิ่นหน่อยเย็นๆค่ะ มันเป็นแบบยาดมที่แบบ ก็กลิ่นหอมแล้วก็เย็นอ่ะ
เมียนไหม
ดมไปแล้วมันก็เย็นอ่ะ คือบอกไม่ถูกว่ามันเป็นกลิ่นอะไรอ่ะแต่ดมแล้วมันเย็นอ่ะ
แต่ง เป็นเพื่อนกัน
มันก็ไม่ได้แบบ ไม่มีความสมุนไพรแต่น้อย
สารเน่
เออแต่ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบเป็น feel สมุนไพรแบบเหมือนแบบจากต้นหญ้าแบบมีกลิ่นคาวอย่างไม่มีอ่ะมันก็เป็นเย็นๆอ่ะแล้วก็มีความแบบเออรู้แหละว่ามีสมุนไพรแน่ๆมันก็เป็นเย็นๆคือดมเข้าไปแล้วใช่ปะมันก็เย็นมาถึงนี่เลยอ่ะ
อืม แล้วไม่ได้แสบจมูกเนาะ
ไม่แสบแต่มันไม่ได้เย็นแบบแสบจมูกนะสมมติถ้าวางไว้ใช่ปะมันก็ยังอยู่แล้วมันก็ค่อยๆจางค่อยๆจางแล้วก็อยู่ตรงเนี้ย
อืม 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 พี่น้อง
นี่รีวิวตามจริง
จะมาหาคอมเมนต์อะไรนี่อะไรกดตะกร้าเด้อมันจิตเดือกแล้วว่าก่อนเงินเสาร์ทางงาน7 โมงอีก
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ไปถ่ายละคร
เขากองเขากึ่งละครทำงาน ตั้งใจทำงานนะอย่าดูเราจะขายเองนะ ตั้งใจทำงานของตัวเองไปเลย
คำพูดเธอมันเป็นแบบว่าพลังบวกเชิงแบบเชิงบังคับอะนึกออกปะ
เอ้า เราก็บอกว่าตั้งใจทำงานนะ
พลังบวกเชิงว่าฉันต้องทำนะ
ทำงานของตัวเองไปเลย
ฉันต้องแบบอย่าลืมถือยาดมนะคำพูดของเธออะมันเหมือนซ่อนอะไรแบบนั้นอยู่ข้างในอะ
ก็ เราพูดความจริงก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง การจะว่าอุ้ยไปขายช่วยไม่ขายช่วยอีกสินะ
อะไรวะอ่านไม่ทันอะไรอะอะไรอะเปิดอะไร
เอาทำไมหน้าเหมือนกัน
เปิดดวงทำไมอะ
ไปเปิดวง เปิดดวงเขายัง
ก็ตอนเด็กเขาโบแหวนก็โบ
เปิดวง
มันอยู่ใกล้กัน
feel แฟนหนึ่งวัน
อ๋อเปิดวงร้องเพลงเหรอ
เปิดวง วงเนี่ยวงฉันทำวงดนตรีแล้วการเปิดวงคือประมาณแรกของการแสดงอ่ะ ปฐม
ขอร้องเพลงสตริงได้ปะ
ได้
โอเค
lip sync ไหมล่ะ
อย่าไปบอกเขาดิพูดทำไมล่ะให้เขารู้ว่า
เอาที เอาที
lip sync อะไรฉันไปคอนเสิร์ตเธอฉันไม่ได้
ฉันไม่ยอม
lip sync เพราะอะไรเธอไม่มีเวลาให้ฉันอัดเลยทำมันเป็น lip sync ไหมล่ะขออัดก็ไม่ให้อัดให้ร้องสด นางไม่มีเวลาให้อัดเลยค่ะ
อืม
ค่ายเพลงนี้
ผม ลิขิตบันดาลชักทาง
lip sync ไม่ได้ half ครึ่งหนึ่งยังไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าค่ายนี้เขาไม่มีเวลาให้อัดค่ะ เขาก็คือส่งเพลงออนไลน์ให้นักดนตรีแล้วก็
นี่ไงเอาเพลงไหมเพลงรายการ เอาเพลงรายการได้ไหมรายการไอ้กำแพงอ่ะที่เราร้องมาเพลงอะไร
นั่นเลย
จะบอกว่าหนูไหม
เธอจะซึ้งหรือเปล่าได้
เออ แล้ว
อยากเอ่ยเรื่องราว
ไม่แล้วแบบว่า เออมันของแกมมี่ปะ
ที่มันยังค้างใจแกมี
โอเคฉันลองได้แกมมี่ อืม
จะบอกกับเธอ เธอจะรักหรือไม่
แล้วคือไปออกรายการปุ๊บลองขึ้นปุ๊บ
ถอนใจ เก็บ
ลองนะซัมนี่บอกนะ งงมากก็บอกแกงคำถามก็ไม่แก่ล้งแบบไม่รู้จักหน่อยอย่างนี้เหรอ
<laughs> ไม่ใช คือแบบอยากให้รู้ตัวว่าฉันรู้นะฉันก็เลยแบบด่าไปเลยไง
เราลอง คิดตึกร้องมันเสียงเราเหรอมันเป็นเสียงใช่เหรอ เป็นเสียงใช่ใช่ไหม
ใช่ฉันรู้แต่ประโยคแรกเลยแต่ว่าฉันมาลังเลเว้ยลังเลตอนที่เธออ่ะเหมือนเปลี่ยนคีย์ปะท่อนฮุกอ่ะ
คิดตึกร้องอยู่นะ อืม
แล้วฉันก็เลยเอ๊ะ เมื่อกี้ฉันคิดว่าบิ๊กนะแต่ว่าทำไมมันเสียงมันแปลกไปวะอะไรเงี้ย
เออ อยากกระซิบคำด้วยมันเป็นสำเนียงอีสานมั้ง
แล้วฉันมาแน่ใจอีกอันหนึ่งตอนที่เธอบอกว่าอย่าตอแหลค่ะ ฉันรู้เลยมีคนเดียวที่พูดประโยคนี้กับเบสคำสิงได้ คือเท่านั้น
ไม่ รายการเขาก็จะใส่หูให้เราพูดนะ
ไม่ใช่ประโยคนั้นมันออกมาจากจิตใต้สำนึก
มันบังเอิญพอดี เราไม่ เคยพูดอย่างนี้
มันไม่มีทางหรอกที่ทีมงานจะให้เธอด่าฉันอะไม่จริงเธอนั่นแหละ
เราไม่เคยพูดอย่างนี้บอกเลยเขาหรอ คิดตรึกตองพยายามดัดเสียงนะ
อย่าตอแหลค่ะคำนั้นคำเดียวฉันรู้เลยว่าบิ๊กแน่นอน
คิดตรึกตองอยู่นานอยากกระซิบคำด้วยคำพูดพยายามดัดให้เป็นคนไทย ที่มันซาบมันซึ้งอยู่ในหัวใจ
จบฉันรู้เพราะว่าเธอพูดว่าอย่าตอแหลแค่นั้นแหละจบนะ
ได้แต่รอแต่รอ แล้วอีกเมื่อไร
ก็ร้องเพราะนี่
โปรดเธอใจ
อ๋อวันนั้นไม่ได้ซ้อม
จะบอกว่ารัก
เธอจะซึ้ง หรือเปล่า
อยากเอ่ยเรื่องราวที่มันยังค้างค้างใจ
จะบอกกับเธอ
จะบอกกับเธอ เธอจะรักหรือไม่
เธอจะรัก
อะไรอะไรได้
ได้แต่ถอนใจเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอก
ทนจะเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอ จบ
เธอไอเพลงนี้ฉันก็ร้องได้นะฉันเห็นเธอไลฟ์แล้วเธอร้องอ่ะ
เพลงอะไรวะ
คนอย่างฉันถูกโย
อ่ะ
นทิ้งขว้าง
เพลงนี้ฉันชอบมากมันดีมาก
กลับมีเธอ
มันขึ้นมาไงขึ้นต้นมาไง
อะไรแล้วจะรู้ได้ยังไงเปิดไป
ล่าสุด คือสิได้มาร้องเพลงให้เพื่อนฟังเนาะบ่ได้เนาะมา
เธอร้องอันนี้เลยเหรอ
ฉัน ที่เคยโดนหรือเปล่า
เธอร้องคีย์ผู้หญิงเลยเหรอวันนั้นอะ
ผู้ชายเอาแล้วจะรู้ว่าฉันร้องยังไงวะ
อันไหนมันมีคีย์ผู้ชายเหรอในเน็ต
มีเด้ขี้บูซ่า
ผู้หญิง
เขียนว่าคีย์ชายสิ
มันมีผู้หญิงหมดเลย
นี่
จะร้องโชว์ใช่ปะ
ใครจะร้องจะเปิดทำไม
อ้าวแล้วให้เปิดทำไมอ่ะ
ใช้เดี๋ยวจะความเป็นคนเปิดเมื่อกี้
อ่ะร้องสดไป เปิดทำไม
ไม่เปิดหรอก
เออให้เขาไว้ฟัง
เพลงโปรดแม่เลยนะสิ่งของนี้เลยเยี่ยมความหมายเพลงมันดีไปฟังแล้วคุณจะเข้าใจว่าเพลงมันหมายความว่ายังไงนะครับ
ฉันที่เคยโดนทำร้ายมา ใจ เหมือนไม่มีคุณค่า ใด สลับกันปะ เป็น
มันไม่สูงอ่ะเป็น ของมันจะเป็นของที่ไม่น่าสนใจ โดน
เหวี่ยงทิ้งไป
โดนเขี่ยทิ้งไปแล้วเหวี่ยงทิ้งไปรักษาเท่าไรก็เหมือนเดิม
เหวี่ยงทิ้งไป
ไร แม้กำลังจะหายใจ
เป็นสิ่งของไม่มีชีวิตข้างในอุบสลายจนการจะคิดเยียวยาจนเมื่อฉันได้มาเจอกับเธอ
คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง
กับมี
กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ
ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้
อย่าดมเสีย
น ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ
ขอบคุณ ที่จะยอมรักกัน
ที่จะยอมรั กกัน
นี่ โอ้ยทุ่ม 45แล้วก็อัน
ไปเถอะ
เอาตะกร้าออกพี่น้องเอาตะกร้าออกก่อน
หนูก็ร้องเพลงพอได้อยู่ค่ะแต่บิ๊กเขาชอบให้หนูร้องเพลงลูกทุ่งแล้วใครจะไปร้องได้ทุกคน หนูบอกว่าหนูร้องเพลงสตริงสตริงสตริงแต่บิ๊กก็บอกให้ร้องแต่เพลงลูกทุ่งยกเลิกปักหมุด
เอาออก เอาออกตรงไหนวะ หลบไปไหม ชิว
ตอนที่ไปโตเกียวอ่ะ นางให้หนูร้องเพลงอีสานน่ะ ไม่ร้องเพลงสตริง
ถ่ายรูปช่วยหน่อย รีบนะรีบใช้นะรีบ
มันลบป้าไปตรงนู้นไหม
ไม่ให้ดูไม่ให้ดูไม่ให้ FC ดูหรอก โอ้แต่เยี่ยม
โอ้ยมาขนาดนี้ละ อุ้ยเอาโทรศัพท์ใครวะโทรศัพท์เธอ
ที่เรียก มันก็เดียวกันไม่ใช่บอกก็แล้วแต่จะถ่ายไป
ถ่ายก็ถ่าย อะไร ลืมต้องดู
มันมีขวดว่ะ อุ้ย ได้อยู่เขาได้อยู่แล้วแหละ
เอารูปที่ฉันสวยด้วยค่ะ
ไหน หวานนี่มันได้ว่ะส่งมาให้หน่อยดิ
เอารูปนี้อ่ะเอารูปนี้
เอามันจะไปใช้เขาดูทำไมมันมาเซอร์ไพรส์
เนี่ย
โอ้ไปเขาเบิ่งก่อนมาในแม่งงมาก
ด้วยดู
ส่งมาให้หน่อยพี่
AirDrop
ไปแม่เฮา
เปิด AirDrop ดิ
แม่ ผมจะไลฟ์สดตั้งใจสดไลฟ์สดขายจะดมให้แม่นะครับ ต่อไปนี้
จ้า
นี่อ๋อ เธอเจอแม่ฉันหลายรอบแล้วนี่
เจอ
เป็นไงแม่วัยรุ่นปะ
แม่วัยรุ่น
แม่โคตรเท่อะครับ
ลูกก็งามเลยแม่
ไปเดี๋ยวมันเดี๋ยวเขามาไล่แล้ว
ว้า คือปากหวานแท้ล่ะคือมือนี่ คือแบบคือให้หลายอย่างจังอะคือแบบว่าทั้งชมแล้วก็ให้ของแล้วก็อะไรเนี่ย
อย่าลืมนะครับคุณ
ทำไมวันนี้ใจดีจังอะกินอะไรมาเมื่อเช้าอะกินบ่อยๆไหม
อ๋อ
เมื่อเช้ากินอะไรกินข้าวกับอะไร
มื้อเช้าบอก มื้อเช้ากินอาหารเครื่องบินอาหารกองเครื่องบิน
นั่นไง อะไรมันคือเมนูอะไร
กะเพราหมูสับ
เห็นไหมทุกวันนั้นต้องกินกะเพราหมูสับทุกวันนะรู้ปะ
โอเคเอา
ถ้าจะใจดีขนาดเนี้ย
จะตั้งใจกิน หมูสับสู้มือ ขอบคุณคุณแม่นะครับ
ค่ะ
อุ้ยคุณแม่
เออลืมกระติกน้ำ
ว่ะเห็นไหม
เอาแล้วพี่เขาไม่มาเก็บของเหรอ
เดี๋ยวเขามาเขียนเขารอเราไปหรือเปล่า
เขารอเรานั่นแหละเราไลฟ์สดอยู่เขาเลย
เราก็
บิ๊กเลยค่ะ
ไม่เข้ามา แล้วไป
บิ๊กเลยค่ะ
มาเอาของใส่ให้แน่อะ ปัด
แล้วก็รอลงไปพร้อมกัน
เช้าจนค่ำจริงๆก็ถือไว้หน่อยนะ ทำงานทำเหมือนเกินจริงมาก
สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ สุกหลังใส่จักบาทแน่นะ ละแม่นว่าคนอะไรต่อวะคนนี้
ไม่เอาเพลง
เฮ้ยร้องเพลงนั้นดิ เขาบอกว่าสุกหลังใส่จักบาทแน่นะ
เพลงชาบูสุกหลังใส่จากบาทแน่นะ แม่อันนี้อะไรอย่าลืม
นี่เอากินเลย
เฮ้ยผมลดหุ่นละแม่นว่าคันได้เป็นเนื้อคู่อีหลี
ตอนนี้เพิ่นอยู่ใส อะไรต่อ
ต่างประเทศบอกทีสุขใส่หลัง รถได้บอก
อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เรือคู่
ไป คนหมื่นนึงเป็นทำไมมาดูไม่ออกไปทำข้าวกับน้ำนี่ถูกชั่วโมงหนึ่งแล้วนี่
หันเพิ่นก็คือกัน ส่งลงไม้ในมอง
ลืมอะไรเนี่ย
อะไรต่อวะไม่รู้
เดี๋ยวเขามาเก็บใช่ไหม
ให้คนมาโปรดรอ
อันนี้ก็ช่องตัวเองนะแต่ว่าให้ฉันไลฟ์เฉย
เสร็จแล้ว
เดินไปแล้ว สวัสดีค่ะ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 
ห้องน้ำท่าเรื่องฝนติดตกก็เห็นด้วยสิดีเสมอ
คืออะไร แล้วฉันก็ต้องมาถือแล้วก็ต้องอะไรเนี่ย
iPhone 17รีบใช้นะคะนะ มัน
คืนนี้แหละ นี่แหละ
เก็บชิปหน่อย เอาของหมดครบแล้วนะ
เอาครบแล้ว
อย่าลืมของเด้อ
โอ้ยเข้าน้ำก่อนได้ไหม
ปวดเยี่ยวกันเอาฝากแน่
ข้างในเหรอไม่อยู่
บออยู่นี่หลังคาลงไปแล้ว
เข้าน้ำก่อน
บอทาเด้อ
สวัสดีครับ
เอากระเป๋า นี่หรือเปล่า
เอาพี่เบนไปไหน
กระเป๋าฝากไว้ป่ะ
กำลังจะกลับแล้วนะฮะผม โอ้คนดูเยอะมากเลยแม่ครับผมเขินโอ้
เอาว่าแม่ว่าเลย
คนดูเป็นหมื่นเลย แป๊บหนึ่งนะครับเป็นของน้ำอยู่ครับพี่น้อง
เออเห็นไหม
โอ้โห
ภาษาอีสานเลยมันมวนเลย
แป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้โหคนดูเยอะมากเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม
เบ้าทายเบ้าทาย
พี่เบน
บอ
ผมเขิน คนดูเยอะคนดูเป็นหมื่นอะ
ถ่ายแป๊บนึงเด้อครับผมกำลังไป ชิงช่องครับผม
เออ
สวัสดีคุณตรวจ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใดนอ น้องจัว